เชื่อไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ยลูกค้าที่มาซื้อเคสเนี้ยก็เป็นลูกค้าแบบที่ผมคาดการไว้อยู่ดี <laughs> เคสนี้เป็นยังไงอะครับก็ต้องบอกว่าเคสนี้เป็นอาคารพาณิชย์เนาะอย่างที่เคยคุยกันไว้ตอนแรกก็กังวล แต่สุดท้าย กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อขายก็ยังพอมี แล้วก็เราสามารถ หาลูกค้าตรงตามกลุ่มเป้าหมายของตัวอาคารได้ก็คือลูกค้าที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ด้วยกึ่งออนไลน์ด้วยแล้วก็ใช้งานโรงงานได้เต็มศักยภาพ ลูกค้าเคสนี้เป็น ลูกค้า ทำ cosmetic นะครับเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ลูกค้าโอเคมากๆเพราะว่าราคาตัว อาคารสมเหตุสมผลเนาะแล้วก็ได้ใช้ศักยภาพของอาคารอย่างเต็มที่ ใช้เวลากี่วันในการขายใช่ไหมครับก็คือต้องบอกตรงว่าเคสนี้ผมใช้เวลาเบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลาไม่เยอะครับรวมยื่นไฟแนนซ์แล้วใช้เวลาไปเพียง ประมาณประมาณเดือนกว่าๆใช้เวลาไม่เยอะครับก็คือต้องบอกว่าพอเราวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแล้วเราเราก็ หาคนที่ใช่ มา เจอบ้านที่ชอบสุดท้ายทุกอย่างโฟเรียบง่ายสบายทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดอยู่ดีก็อย่างที่ผมบอกครับสุดท้ายทรัพย์ที่มีศักยภาพ มันก็ต้องเจอคนที่คู่ควรมันเสมอ อยู่แล้วครับผม